ปึ๊บ ร้องเลยอ่ะ <laughs> ขอบคุณ ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ <laughs> ดีใจจัง <laughs> ขอบคุณที่ พอมาถึงตรงนี้ทำให้ งานที่ ผมรู้สึกว่า ตัวเองน่าจะไม่ชอบ อืมเอ่อตอนแรกก่อนที่จะ มาทำงานสายเนี้ยครับ ผมไม่ค่อย ชอบเท่าไหร่เพราะรู้สึกว่าตัวเองแบบ โดน กดดันหลาย ๆ อย่าง แล้วก็รู้สึกว่า ตัวเองไม่พร้อม รู้สึกว่า ตัวเองแบบว่า น่าจะทำไม่ได้ดีเท่าคนอื่นเขา มาตลอดเลย จน ได้รับโอกาสนี้ก็ทำมันเต็มที่ แล้วก็ได้กำลังใจจากทุกคน ทุกคนจริง ๆ ทุกคนรอบตัวผมทุกคนเลย ก็รู้สึกว่าจนถึงตอนนี้ อยากขอบคุณทุกคนที่ ทำให้ผมมีความสุขกับงานนี้ ขอบคุณที่ทำให้ผมรู้สึกว่า เราชอบงานนี้จัง ขอบคุณครับ
เยี่ยมเลย ฟอร์ดครับ
ครับก็ คนกลุ่มแรกๆที่อยากขอบคุณคือขอบคุณ Me Mind Y ครับ ขอบคุณพี่เมย์ที่ให้ได้รับโอกาสนี้ นึกภาพไม่ออกเหมือนกันครับว่าวันนั้น ในปีที่แล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ถ้าไม่ได้รับโอกาสนี้มาเราจะอยู่ตรงนี้ไหม ขอบคุณพี่ๆสื่อ ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคน ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนจริงๆ ทุกคนสำคัญมากกับงานงานนี้ กว่าจะ ถึงจุดนี้กันได้เรา สู้กันมามาก ขอบคุณทุกคนที่ support พวกเราทุกคนจริงๆครับ
ครับ
วันนี้มานานแล้วใช่ไหมครับวันดู อี พี พิเศษแต่ผมจริงๆผมต้องบอกว่าผมไม่อยากให้ถึงเลยเพราะว่ามันเป็น โอกาสสุดท้ายที่แบบเราจะได้ ดูด้วยกันอย่างนี้แล้วแต่ว่าก็ดีใจดีใจที่แบบทุกคนมาในวันนี้เลยครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าขอบคุณ พี่ๆแฟนคลับทุกคนขอบคุณพี่สื่อมวลชนขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ให้โอกาสเด็กธรรมดาคนหนึ่งอย่างผมได้มายืนอยู่ตรงนี้ถ้าไม่มีทุกคนก็ มันก็คงไม่มีผมในวันนี้แล้วก็ขอบคุณพี่เมย์ในวันนั้นที่เลือกผมมา ผมผมก็ยังพูดเสมอว่าผมอาจจะไม่คนที่ดีที่สุดไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดแต่พี่เมย์ก็พร้อมที่จะให้โอกาสผมเสมอ ผมก็ขอบคุณพี่เมย์มากเลยครับ
แต่ท้ายที่สุดแล้วพี่อยากจะบอกว่า ชุดนักบินดีที่สุด
ใช่ไหมคะพี่คิวชุดนักบินดีค่ะชุดเกาหลีก็ดีนะคะ
ใช่ครับ พี่ก็ไม่รู้ว่าเราชอบคอสเพลย์ขนาดนั้น ครับผม
วันพีซก็ดีนะคะ
ชุด ชุดคุณหมอมันออกมาไม่มีอะไรเลยอ่ะ นะฮะอ่ะ บอสครับ
ครับผมก็ ถือโอกาส พูดอะไรสักหน่อยละกันในครั้งนี้นะครับ ก็อยากจะขอบคุณ อย่างแรกเลยขอบคุณ คนที่พิเศษสำหรับผมสองคน คุณพ่อกับคุณแม่ผมยืนด้านในครับ ผมไม่เคยบอกขอบคุณเขาเลย ผมขอถือโอกาสนี้ บอกขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ทำให้ผมได้เกิดมา เพื่อทำให้ทุกคนมีความสุข อยากขอบคุณพี่เมย์มากๆนะครับ ที่ ให้โอกาสผม มัน มากกว่าฝันจริงๆมันมากกว่าฝันเลยคือ เราเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งอะพี่ ที่แบบว่า เออ อยากจะ ทำยังไงให้ประสบความสำเร็จ แบบ ให้ได้เร็วที่สุดเพราะว่าคุณพ่อผมก็ ตอนนี้ก็แบบค่อนข้างแก่แก่แล้วอะไรเงี้ยครับผมก็อยากจะ ดูแลเขาก่อนที่เขาจะแบบ จะไม่ได้อยู่กับเราอะไรเงี้ยก็ขอบคุณพี่เมย์มากๆจริงๆแล้วก็ ขอบคุณโนอึลขอบคุณพี่พีท ขอบคุณน้องฟอร์ดที่เป็น partner ที่ ดี ดีมากๆและดีที่สุด ขอบคุณขอบคุณที่แบบมัน เชื่อใจและไว้ใจกันนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณ พี่ๆแฟนคลับทุกคนครับ ที่ ที่ เป็นความสุขของผมที่เป็นกำลังใจให้ผมทำตรงนี้ที่ทำให้ผมแบบ มีหน้าที่การงาน ดูแลครอบครัวได้ขอบคุณขอบคุณมากๆครับ แล้วขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกๆคนขอบคุณพี่ๆสื่อขอบคุณ ขอบคุณทุกคนครับ แล้วก็ ถ้า เกิดว่าผมทำอะไรที่แบบว่าที่มันเคยผิดพลาดหรือว่าทำให้ใครไม่พอใจก็ถือโอกาสครั้งนี้บอกขอโทษเลยแล้วกันครับ ผมผม ขอบคุณที่ให้ความรักแล้วก็ผมก็จะรักทุกคนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมครับ
ฮะ พี่เชื่อว่า น้องบอสทำสำเร็จแล้วนะครับ สามารถ
คิวไม่ร้องครับ
เอ่อ เอ่อ บางทีผมว่า น้ำตามันก็เป็นสิ่งที่ สามารถบ่งบอกความรู้สึกได้ดีนะครับ แต่ว่า ซีรีส์จะดีไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดจุดเริ่มต้นของบทประพันธ์มันไม่ดีนะครับดูแล้วเข้าถึงอรรถรส ปรบมือดังๆให้กับพี่เนด้วยนะครับผู้กำกับของเรา ครับผม ทั้งคู่อยากจะบอกอะไรกับ แฟนๆครับ
อ่าก่อนจะบอกแฟนๆขอบอกน้องๆก่อนนะครับ คือผมอ่าบรรยากาศเราตั้งแต่ถ่ายทำจนถึงไปตอนตัดอ่ะ คือเป็นงานหนึ่งที่ผมอยู่กับมัน เอาจริงกันนี้ก็ปีหนึ่งแล้ว อย่างที่บอกว่าฟอร์ดกับพีทเราเจอกันหนึ่งปีเมื่อสองสามวันนี้ใช่ไหมฮะจนมาถึงวันนี้มันปีหนึ่งแล้วแบบ นั่งดูทวิตแล้วก็แบบเฮ้ยโหปีนึงแล้วอะอะไรเงี้ยแบบกับโปรเจกต์นี้หนึ่งโปรเจกต์นะครับ เอ่อตอนถ่ายทำอ่ะเรารู้สึกว่าคือผมก็ happy กับมันแล้วประมาณหนึ่งนะครับ พอในอยู่ใน part ของการตัดต่อซึ่งเราตัดเองด้วย มันมันประหลาดใจอย่างหนึ่งตรงที่แบบว่า เฮ้ย อันนี้เหรอวะที่แบบเป็นน้องใหม่ทั้งสี่คนเลย คือคืนนี้รู้สึกจริง ๆ ว่าแบบเราเราจะทำยังไง คือมันมีของที่ดีทำให้ผมมา มาปั้นต่อในซีนที่ผมอยากจะเล่าได้อย่างเต็มที่มากๆจริงๆอะไรเงี้ยครับบางทีเราก็แบบตกใจว่าเฮ้ยตอนนั้นมึงยังจะเอาอะไรอีกวะนะวันนั้นอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆมันก็ดีมากๆแล้วอะไรเงี้ยครับ โอเค ก็ขอบคุณน้องๆที่ตั้งใจทั้งสี่คนนะครับ แล้วก็ขอบขอบคุณพี่เมย์ที่ให้โอกาสผม เช่นเคยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็มันมาไกลเหลือเกินครับแฟนคลับทุกคนที่ support น้องๆตั้งแต่วันแรกที่ซีรีส์ on ไปจนถึงวันนี้ มันไปไกลเกินฝันมากๆแล้วครับ ขอบคุณมากๆครับ
ครับ สิบสาม อี พี เราติดเทรนด์ทวิตเตอร์โลก ห้า ครั้ง เท่ากับ ห้า อี พี ซึ่งขึ้นอันดับหนึ่งในตอนสุดท้ายด้วย แล้วก็อย่างที่บอกว่า งานวันนี้มันจะไม่ใช่วันสุดท้ายอยู่แล้ว ใช่ไหมครับพี่เมย์ครับ
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่วันสุดท้ายอยู่แล้ว แต่ก็ก่อนจะอันนั้นขอพูดอะไรหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
เอ่อ ดีใจที่ได้มาอยู่เวทีนี้ที่นี่ฮอนี้อีกครั้งค่ะ เมย์ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้สามปีแล้ว Me Mind Y เริ่มต้นจากคนแค่สี่คนค่ะ สามคนในนั้นอยู่ในงานวันนี้ด้วย ซึ่งตอนนี้ก็มีมากกว่านั้นไม่เยอะหรอกค่ะ ไม่เยอะมาก เอ่อเรา เราเริ่มต้นมาแค่คนแค่นั้นจริงๆ แล้วก็เคยมีคนพูดกับพี่ว่า เมย์เป็นคนมีโชคนะ แล้วโชคเป็นความสามารถอย่างหนึ่ง มันไม่ใช่คำชมสำหรับเมย์ มันอยู่ในใจมาตลอดตั้งแต่ฐานไทยหนึ่ง เราถามตัวเองว่า เราอยากให้คนเห็นความพยายามของเรา ไม่ใช่โชคของเรา เราพยายามกับทีมมากๆ ทำงานกันหนักมากๆ ตั้งแต่ปีที่แล้ว จนกระทั่งปีที่ผ่านมาได้คุยกับพี่เนและอยากทำเรื่องนี้มากจริงๆ ตอนที่เริ่มต้นทำบท เมย์นั่งอยู่หน้าคอมอยู่ สองอาทิตย์ไม่มีตัวอักษรอะไรออกมาเลย จะทำยังไง จะเขียนยังไง บทคือสิ่งแรกของเรื่อง แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะนำเสนอยังไง เพราะคำว่าโชคมันติดอยู่ในหัวเราตลอดเวลา จนจนเราก้าวผ่านมันมาได้ทำจนผ่านมาทั้งปี สิ่งหนึ่งที่ขอบคุณทุกคนที่อยู่ตรงนี้ ขอบคุณที่ให้โอกาสเมย์ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนที่นำเสนอข่าวให้พวกเรา ขอบคุณน้องๆที่นำเสนอผลงานออกมาดีที่สุดเท่าที่พี่พี่จะคิดได้ ขอบคุณมากๆจริงๆ และก็ ขอบคุณมากนะคะ ที่ให้โอกาสผู้หญิงคนนี้ได้เชื่อว่าเราไม่ได้มีแค่โชค แต่ทุกคนเห็นความพยายามของเรา ขอบคุณอีกครั้งค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ผมเชื่อว่าก็ ทุกคนต่างขอบคุณซึ่งกันและกันนะครับ เพราะว่าในขณะที่พี่เมย์ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาส แต่ว่าทุกคนก็ขอบคุณที่ทั้งพี่เมย์และน้องๆรวมไปถึงพี่เนได้มอบความสุขให้เขาผ่านทางหน้าจอนะครับ